สวัสดีค่ะ ทุกคนพาพ่อใหญ่ไปย่างคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ย่างออกกำลังกำลัง ย่าง วันละนิดจิตแจ่มใสเนาะจ้ะพี่น้อง ย่างไปรอบสนามนี่แหละค่ะย่างได้จักรอบก็เอารอบหนึง เนี่ยค่ะประมาณสนามก็ประมาณนี้แหละ ก็สิพาแล้วย่างได้จักรอบหนึงก็สิเอาละค่ะพี่น้องก็สิเมือบ้าน ไป ไปต่อโอ้ยพี่น้องจ๋าย่างมาพ้อเห็ดแหมเห็ดอีหยัง ฮะโอ้ยบ่แม่นเห็ดขอนสนออกแต่หัวปีซั่นบ่พี่น้อง ฮะ โอ้ยคือดอกใหญ่แท้ มันมันเห็ดขอนคือเห็ดขอนสนเด้แพี่น้องจ๋า ว่ามันเห็ดขอนสนล่ะนี่แม่นบ่ ก็ออกแต่หัวปีแท้ป๊าดโถมาขาใหญ่แท้พุ่นน่ะ โอ้ยเห็ดแหม ขาใหญ่ๆอะพี่น้อง
I don't need them all, do you?
อ๋อ I need more yeah Hold on. โอ้ยขาใหญ่คักเลยพี่น้องป๊าดโถ แต่ขาใหญ่
I'm gonna wrap it in this.
ฮะ
No.
Oh no no นี่ โอ้ย โอ้ย แม่นล่ะพี่น้องป๊าดเห็ดขอนสวนเพิ่นกวดแต่หัวปีเบิ่ง อื้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวเก็บอีกอันหนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวๆมามา พ่อใหญ่หาถุงให้ใส่ล่ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะพุ่นน่ะ เพิ่นเกิดอยู่ในซอกนี่ก็มีน้อยๆอ้าเพี่ยอีกจ้ะอีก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  เนี่ยค่ะเบิ่งเบิ่งดูงัดก่อน โอ้ย ป๊าดจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่ง อู้หู กำลัง โอ้เพิ่นคือออกหัวปีแท้จ้ะพี่น้องเบิ่ง เนี่ย Will you pick them up in here for me, love? อย่ามาเก็บนี่แม่พ่อใหญ่อ้วพ่อใหญ่นี่เว้าอีหยังก็บ่ฟังเว้ยมันไปยืนจมอยู่นั่นล่ะเฮ้อมานี่ Darling. เพิ่นแห้งไหมพี่น้องแห้งแล้งไหมแล้วเบิ่งแหน่ก็ยังอยากออกอยู่ ป๊าดโถมึง พุ่นน่ะ เพิ่นอีกจ้ะพี่น้องเพิ่นเฒ่าเบิดแล้วก็มีพุ่นน่ะ เอ้า จ้ะพี่น้องจ้ะ ได้บักหลายนึงเด้
Take your hat off and leave, line it with this and put them in your hat.
เลิก พ่อใหญ่บอกว่าให้ใส่หมวกว่าใส่ใส่เอาหมวกว่าซั่น เอาใส่หมวกเอาว่าซั่นว่า ป้าดโถเบิ่งแหน่ หลายคักพี่น้อง ไปเอากระตาแป๊บนึงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่ไกลจากบ้านดอกค่ะเดี๋ยวย่างกลับบ้านไปเอากระตากับมีดมาตัดขาแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวมาจ้า พี่น้องไปเก็บเห็ดแล้วไปไปบ่มีแนวใส่ไปเอากระตาแล้วพ่อใหญ่แล้วยืนถ่ายอยู่ตอเห็ดนี่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ฝรั่งยืนถ่ายอยู่ตอเห็ด <laughs> จ้ะ มาแล้วมาแล้วสิเอาเห็ดอันใส่กระตาก่อนมาให้ไหน ไปเอากระตามา ตัดขามัน ตัดขาใส่กระตาเฮาเนาะจ้ะพี่น้องแห้งๆดอกแต่ว่าเพิ่นก็อันงามอยู่ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราอันนั่งบ่ได้เราก็ยืนถือกล้องให้จ้ะพี่น้องสู้ตาย สู้ตายคัก มันแห้งๆเด้พี่น้องอันอากาศมันอันมันแห้งช่วงนี้อากาศร้อน ฝนฝนบ่ตกจ้ะฝนบ่ตกหลายมื้อละ มันแห้งมันแห้งก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องได้อยู่ ดอกใหญ่ๆ เบิ่งดอกนี่นั่นล่ะขาเพิ่นน่ะใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่แน่ ดอกใหญ่ใหญ่จ้ะ ดอกอ่อนๆก็แห้ง เพราะเพิ่นนั่น เพิ่นแห้งแล้งเนาะจ้ะ เอาดอกน้อยโพดบ่เอา เอาไว้ ขาเพิ่น เอามาต่อเนาะค่ะ เอาไปซะดูล่ะได้หลายปานใด ได้หลายอยู่จ้ะ
I don't know.
ไปพอได้แล้วพี่น้อง ได้เห็ดเราก็สิเมือบ้านเด้อบาดนี้นี่เอาจังไดก็เจอมันกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะพาพ่อใหญ่เมือบ้านก่อนบาดนี้นี่เราอุตส่าห์เฝ้าตอเห็ดให้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> Well done. <laughs>